จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปดูการรับน้องของมขนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมแรกเลยบายศรีสู่ขวัญนะคะ อันนี้ก็คือกำลังเดินเข้าสนามนั่นเอง อันนี้ก็อยู่ในสนามแล้วนะคะ มาดูการแสดงของสินไซค่ะ เลิศมาก กิจกรรมเสร็จดึกมาก ก็เราก็จะตัดภาพไปที่เอ่อวันปฐมนิเทศเลยนะคะ นี่ไปแตะตัว A กันเนี่ยเราจะได้ A หรือเราจะได้ F หรือเราจะ E N นะ เออ ยังไง นี่วิ่ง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  อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะฉ่ำอ่ะ อันนี้ก็ตัดภาพมาวันรับน้องคณะแล้วนะคะ นี่มีหน้าตัวเองให้ดูนิดนึง อ่ะ อันนี้จะเป็นงานประดับช่อนะคะ ซึ่งคนเยอะมากแล้วเราได้เข้าเป็นกลุ่มแรกนะคะ ฝนตก โอ้ย นี่นี่นี่ภาพมุมสูงนะคะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก นี่ขวยมดแดง ถึงฝนจะทำให้เสียบรรยากาศไปหน่อยนะคะ แต่มันก็ไม่ทำให้พวกเราใจแป้วไปเลยนี่ ยังมีการแสดงจากสินไซ มีพี่ๆที่คอยเต็มที่กับพวกเรา มันชื่นใจมาก เราเห็นถึงความตั้งใจของพวกพี่ๆ คือน้ำตาจะไหล
ที่มาจากนอนกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันภาวนา อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่อาจอยู่ไกลแล้วหัวใจไม่อาจ
อันนี้ก็จะเป็นขบวนนะคะ อันนี้เป็นขบวนของคณะศึกษาศาสตร์ ครูมขโอ้ยตลกมาก น่ารักมาก ชอบมาก ชอบขบวนครูมากค่ะ ประดับช่อปุ๊บ เราเปิดเทอมปั๊บเลยค่ะ ได้เจอเพื่อน โอ้โห เพื่อนน่ารักมาก นี่นะคะ เรียนแล้วเป็นอะไรที่ชีวิตใหม่ ก็จะมีฝนตกบ้างค่ะ ทำให้เราเหงา เหงาก็ออกไปหาเพื่อนค่ะ อยู่ยิมใหม่ พวกเราก็จะไปตีแบดกันนะคะ แล้วก็ไปถามสารทุกข์สุขดิบ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น อ่า อันนี้เป็นกิจกรรมที่เรารอคอย นั่นคือการรับน้องสาขานะคะ ทำให้เราได้เจอรุ่นพี่ ปีสอง ปีสาม ปีสี่ นี่มีความสุขมาก พวกพี่ตลกมาก น่ารักมาก อันนี้ก็คุยกันกับเพื่อนนะคะ แต่ละคน โอ้ย อิ่มคำเว้ากันมากค่ะ นี่ ยังไงล่ะ อ่ะ อันนี้เราก็จะไปเข้าฐานแล้วนะคะ โอ้โห เรามันอินฟูนะคะ นี่สีเหลืองไงล่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเราเดินจากตึก ไอ ซี ไปหน้าตึกพจน์ไม่ไกลมากค่ะ แล้วก็สู้เพราะเราคือ เค เค ยู หกสิบสอง นะคะ นี่นะคะเดินไปเลย feel ลูกเสือมากนะคะ การรับน้องนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะทำให้เราได้เจอรุ่นพี่รุ่นเพื่อนหรือคนที่อาจจะยังไม่รู้จักกันนะคะ ได้มาสานสัมพันธ์ ได้มาพูดคุยกัน ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะ บางคนอาจจะมีความเครียดเรียนไม่เข้าใจนะคะ คือสามารถปรึกษารุ่นพี่ได้เลย รุ่นพี่ให้คำปรึกษาได้ดีมาก แล้วทำให้เราแบบเจอแสงสว่างนะคะ นี่อันนี้เราก็จะมาเติมแมวนะคะ เป็นน้องแมวอยู่ร้านอาหารหลังมอนะคะ น่ารักมาก น้องไม่กัดไม่อะไรเลย เป็นอะไรที่ ดีมาก น้องน่ารักแบบทำให้แบบชีวิตสดใสขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือการได้ไปเจอเพื่อน การมีสังคม การ คุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ แต่ละวันเจออะไรมาบ้าง ให้คำปรึกษาอะไรกัน มันดีมาก สิ่งนี้ก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะ มีคนช่วยตัดสินใจ มีเพื่อนคอยให้คำปรึกษา คอยให้กำลังใจนะคะ ก็เป็นพลังบวกให้แก่กันและกันนะคะ แต่ยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบนะคะ ขอบคุณค่ะ